สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะ วัตถุดิบที่เราจะมาทำปุ๋ยหมักพืชสดกันนะ ไนโตรเจนสูงมากๆ กระถินครับ กระถินสด ทำใหม่ๆแล้วก็ภายใน ภายในหนึ่งอาทิตย์ถ้าเขาคลายความร้อนเราก็ไปใส่พวก คะน้ากวางตุ้งอะไรพวกนี้นะ เราจะงามมากๆเลย เดี๋ยวให้ผมย่อยก่อนนะ ใช้ใช้มีดสับก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรา ค่อยมาชมคลิปต่อไปนะ ต้องทำการย่อยซะก่อน เน้นไนโตรเจนอย่างเดียวนะเพื่อนๆ ทำปุ๊บเสร็จปุ๊บ พอเขาใช้ได้ปุ๊บเราก็รีบไปใช้เลยถ้าปล่อยนานมันจะมีไนโตรเจนมันก็จะน้อยลงไปอีก ให้ผมย่อยก่อนนะ พบกันอีกแล้วนะเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกสูตร ปุ๋ยหมักพืชสดนะ เน้นไนโตรเจนนะครับ แบบ ให้ผักโตไวๆอ่ะไนโตรไนโตรเจนสูงๆเลยครับ ไม่เน้นอย่างอื่น ก็คือต้อง ผักใบเขียว เอ้ยไม่ใช่ พืชใบเขียว จะเป็นพวกหญ้าก็ได้หญ้าหญ้าเขียวๆมาสับนะแต่นี่เราเน้น ต้นกระถิน ต้นกระถินนี่คือ สับเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้สับเราไปดูกันนะ นี่เมื่อวานย่อยมาเรียบร้อยแล้วนะกระถินสับนะใช้มือย่อยนะเพื่อนๆใช้มือเนี่ยเอามีดสับ บนเขียง แล้วก็ ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ เรื่องเสียงบางทีถ้ามันค่อยไปก็ บอกด้วยตอนนี้กำลังหาทางแก้ไขอยู่ กำลังหาไมค์อยู่พอไปหาแล้วก็ไม่ได้ดีมันไม่เข้ากับโทรศัพท์ เดี๋ยวจะพยายามไปหาไมค์มาติดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เรามาดูส่วนผสมกัน ใครมีอะไรก็ วัตถุดิบที่เราหาได้ในแถวบ้านเราก็เอาแบบนั้นนะ เผอิญผมมีกาแฟสดนะกากมันนะลูกสาวขายกาแฟสดนะจะมีกาก เราก็จะใช้ส่วนหนึ่งผสมลงไป ประมาณหนึ่งในห้า หนึ่งในห้าของของผักสดนะของพืชสดนะหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในห้าแล้วก็กะกะเอานะครับ แล้วก็มีกากน้ำตาลนะเห็นไหมครับกากน้ำตาลนะ ส่วนผสมนะ กากน้ำตาล แล้วก็ น้ำปลาหมักนะเห็นไหมเพื่อนๆน้ำปลาหมักเราหมักเองนะมีเยอะ แล้วก็หัวใจของเขาก็คือลำ ลำอ่อนลำละเอียด ตอนนี้ราคาก็เพิ่มมาโลละสองบาทแล้วเมื่อก่อนสิบแปด สิบแปด สิบเก้าจากชั่วโมงนี้ยี่สิบบาทแล้ว เพราะว่าลำอ่อนนี้ไนโตรเจนสูงแล้วก็จะเป็นส่วนผสมทำให้ จุลินทรีย์ดีๆเนี่ยลงมากินลำกับน้ำตาลนะ แล้วก็จะทำให้ผักเราเนี่ยเกิดกระบวนการความร้อน พอร้อนเสร็จปุ๊บ ก็จะมีราขาว นะเพื่อจะชอบมากราขาวไว้เรามาคอยดูกันนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งมีก็ได้ไม่มีก็ได้อาหารไก่เล็ก คือไก่เนี่ยกินแล้วจะโตไวมากเราก็ใช้อาหารตัวนี้ลงไปด้วยมันเหลืออยู่ประมาณ โลสองโลมั้งวันนั้นซื้อมาห้าโล เนี่ยใส่อยู่แค่นี้ไม่ไม่มีอะไรมากกว่านี้ มองเห็นนะอาหารไก่เม็ดอาหารไก่เล็กอ่ะไก่เร่งโตอาหารเร่งโต แล้วเราก็มาดูส่วนผสมกันนะ ขออนุญาต ตั้งกล้องนะเพื่อนๆ โอเคนะมองเห็นไหมเอ่ย มาดูกันนะ ใส่เป็นชั้นๆนะเหมือนขนมชั้นนะเรียงเป็นชั้นๆนะนี่ นี่เมื่อวานนี้สับไว้แล้วนะหนึ่ง ไอ้นี่กระถินล้วนๆเลยนะเพื่อนๆไม่มีหญ้าเลย กระถินสดๆเห็นไหมเพื่อนๆนะ กากกาแฟ นี่ก็ในอุ๊ยไนโตรเจนเหมือนกันสูง ประมาณกากกาแฟก็มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะไม่เน้น แต่เราเน้นผักไอ้พืชสดอย่างเดียวเลย นี่ยังไม่ นี่ขนาดยังไม่ได้หมักนะเห็นลาไหมพี่เอ่อเพื่อนๆ จะเป็นลาเขียวนะ มองเห็นไหมเอ่ยอ่ะ ลาเขียวนะในกาแฟยังไม่ได้หมักนะนี่ เพราะว่ามีประโยชน์นะเราก็ ต้องมาลองดูก่อน ว่ามันมีประโยชน์จริงไหมแล้วเราก็ต้องไปลองปลูก นี่ลาเขียว แต่ พืชสีเขียวเนี่ยไนโตรเจนสูงแน่นอน ต่อไปก็ อาหารไก่เล็ก อาหารไก่เล็กเร่งโตอ่ะไก่กินแล้วโตโตโตผัก กินแล้วก็จะโตไว คนปลูกผักต้องทำปุ๋ยใช้เองนะถึงจะดีนะ ปุ๋ยก็คือต้องมีสองตัว ปุ๋ยหมักพืชสดกับ ปุ๋ยน้ำปลาหมักมันต้องใช้สองตัวควบกันไป ผักถึงจะโตไวนะ ต่อไปก็ลำ ลำนี่คือหัวใจของมันเลยนะ ทำพวกนี้อย่าไปขี้เหนียว ต้อง ใจถึงถึงหน่อยใส่ อยากให้ผักโตไวๆนะ ใส่เข้าไปเลย ทวนอีกครั้งหนึ่งนะ กระถินสด สับแล้ว ชั้นหนึ่ง กากกาแฟชั้นที่สอง อาหารไก่เล็ก ไก่เร่งโตชั้นที่สามแล้วก็ ชั้นนี้ก็คือลำละเอียดหรือลำอ่อนนะ เสียงไม่รู้เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆถ้า เสียงยังไม่ดังพอก็ขอโทษด้วยนะตอนทำคลิปเนี่ยก็เปิดเสียงไว้สุดเลยนะ แล้วก็ คนทำคลิปเนี่ยจะมีกำลังใจมากเลยถ้าเพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็มาติมาชมแล้วก็ถามมานะ เพราะว่า คนทำคลิปอ่ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป แต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วเฉยๆไม่ไม่ถามไม่อะไรก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบนะ คือจะติจะชมก็ พิมพ์ข้อความเข้ามาเลยนะคนทำคลิปได้มีกำลังใจทำคลิปนะ ต่อไปก็น้ำปลาหมักนะตอนนี้ เราหมักเองนะพวกสับปะรดพวกเกล็ดปลายังอยู่นี่แล้วนี่เกล็ดปลานิ่มแล้วเปื่อยแล้วหมักมาเป็นปีสองปีแล้วนะไม่ใช่เพิ่งหมัก คือน้ำพวกนี้ทำมานานแล้ว แต่ทำคลิปเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำไม่ค่อยนานเท่าไหร่ ขอตักออกก่อนนะเดี๋ยวเวลาลดแล้วมันไปติด เราจะไม่ใส่น้ำแล้วนะเพราะน้ำปลาหมักเรามีเยอะพอ ต่อไปก็กากน้ำตาลนะเพื่อนๆนี่ก็ราคาก็ขึ้นอีก จากร้อยยี่สิบเป็นร้อยสี่สิบแล้วทุกวันนี้ คือทุกอย่างขึ้นหมด ลองนะนี่เทลงไป กากะเอา น้ำสักสองส่วนกากน้ำตาลสักหนึ่งส่วนน้ำสองกากน้ำตาลหนึ่งนะ คือขอขอให้มีความหวานและจุลินทรีย์จะมาลงมากินความหวาน แล้วก็จะเกิดราขาว ต้องกวนให้เข้ากันอ่ะอุปกรณ์ที่จะกวนให้เข้ากันดีที่สุดก็คือในมือนี่ เราก็จะรู้ว่ามันละลายหมดหรือยังนะเราก็ ความรู้สึกจากมือเราถ้าหมดแล้วเดี๋ยวเราก็ราด น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะ ราดเลยนะให้เปียกๆไว้อย่าแฉะนะถ้าแฉะแล้วมันจะเน่า เอาแค่เปียกๆ เพราะถ้าเราทำบ่อยๆเราจะรู้ว่าน้ำขนาดไหนพอ กะว่า แค่ประมาณห้าลิตรนะน่าจะพอนะ เราก็มาคน ลองคนดูก่อน ยิ่งชื้นๆนะถ้าไม่แฉะมากชื้นๆนะสามวันแรกจะร้อนมากเอาไข่ลงไปนี่ไข่สุก ข้ามวันไข่เป็นไข่ลวกเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันที่สามจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะมันร้อนขนาดไหน ความร้อนสูงมาก เห็นไหมมีแต่กระถินสับนะเนี่ยเราจะเน้นไนโตรเจนอย่างเดียวเลยเพื่อให้ ให้ผักมันโตไว คนทำคลิปก็อยากให้เพื่อนๆได้ความรู้จากตรงนี้นะ คือเราไม่ปิดบังอยากให้ทุกคนทำได้ แล้วก็ไปลองทำดู เราก็อย่าเพิ่งไปทำเยอะ ทำแค่กำมังน้อยๆก่อน ค่อยๆทำแต่ผมทำมาบ่อยแล้วนะผมก็กะได้ ไม่ได้มืออาชีพนะแต่ว่าทำมาบ่อยแล้ว เพื่อนๆก็ลอง ย้อนไปดูคลิป เก่าๆนะมันมีทำไว้ ประมาณสองร้อยคลิปแล้วนะเพื่อนๆอันไหนดีก็ เอาไปใช้อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องนะ คือสารพัดคลิปอะ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็มี เดินสายกาวในรถยนต์ก็มีเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูแล้วกัน พิมพ์คำว่าคนซ่อมรถปลูกผักนะคลิปก็จะเด้งขึ้นมาละ ข้อสำคัญต้องคนให้ทั่วกันให้หมดเลยนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมด คนทำคลิปก็ หวังว่า เพื่อนๆเข้ามาดูนะ จะได้มีกำลังใจทำ แล้วบางทีถ้าคลิปยาว ถ้าเพื่อนๆดูแล้วไม่มีประโยชน์คลิปเพื่อนก็ผ่านมาแต่ถ้าดูแล้วมีประโยชน์บางทีคลิปยาวก็มีประโยชน์นะเพราะมันสั้นไม่ได้นี่อย่างเงี้ยมันสั้นมากก็ไม่ได้ ก็ไม่อยากให้มันยาวมาก เพราะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ เนี่ยตอนนี้ไปสิบสามนาทีแล้วเพื่อนๆ มันสั้นกว่านี้มันไม่รู้จะสั้นกว่านี้ได้ยังไงนะ เดี๋ยวต้อง ไปผ่านกระบวนการตัดต่อสักทีหนึ่ง เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวช่วยหน่อยนะ ใช้ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะ แต่คนทำคลิปไม่มีวันหยุดนะหยุดไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆหนีหมด คลิปไม่มีเดี๋ยวเพื่อนๆไม่มาหายหมดเลย ก็พยายามจะทำทุกวันนะเพื่อนๆแต่บางทีมันไม่มี ไม่มีคลิปจะทำ แล้วถ้าทำไป แต่ละคลิปไม่มีประโยชน์มันก็เสียเวลาเพื่อนๆใช่ไหมเอาคลิปที่มันมีประโยชน์แล้วค่อยมาทำกัน ตัวนี้น่าจะช่วยได้ดีกว่านะ น่าจะเอาสักหน่อยหนึ่ง ให้หมดนี่เลยดีกว่า เหมือนกับว่าความชื้นยังไม่ค่อยพอ คุยให้ถึงข้างล่างเลยนะ มองเห็นไหมเพื่อนๆ เพราะว่ามันทำคนเดียวนะ พอเห็นนะครับ เนี่ยสุดยอดปุ๋ยพืชสดเลยนะเพื่อนๆ ไนโตรเจนจะสูงมากแล้วก็ พืชจะชอบมากผักจะชอบมาก เพราะผักเขาต้องการโตไวเขาไม่ต้องการอะไรมากโตไวแล้วแข็งแรงเพราะว่าอายุเขาสั้นไงผัก โตไวๆไว้ก่อน เนี่ยเสร็จแล้วครับ ไม่ยากนะทวนกันใหม่อีกทีนะ ส่วนผสมนะ กระถินสับประมาณ ประมาณนะสี่ส่วนกากกาแฟหนึ่งส่วน แล้วก็ อาหารไก่เล็กสักประมาณสองกิโล ลำก็ประมาณสามกิโลลำละเอียดนะหรือลำอ่อน กากน้ำตาล น้ำปลาหมัก น้ำปลาหมักก็ประมาณเท่าที่ทำมาถ้าใส่เยอะกว่านี้มันจะ มันจะแฉะแล้วมันจะไม่ค่อยร้อนถ้าไม่ร้อนก็ไม่ค่อยดีละ น้ำปลาหมักกับกากน้ำตาลประมาณห้าลิตร ครึ่งถังถังนั้นสิบลิตรนะ หมดแล้วไม่มีอะไร เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินอาจจะต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ มีปัญหาอะไรหรือว่าเสียงไม่ดังอะไรนี่ พิมพ์เข้าไปหน่อยนะบอกหน่อยนะเพราะว่าบางทีคนทำจะไม่รู้ถ้าไม่มีคนบอก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคนซ่อมรถปลูกผักนะ กดติดตามคลิปต่อไปนะครับ